มาจ้าพี่น้อง มาเด็ดพริกจ้า เด็ดพริกตำแจ่วเนาะจ้าเนาะ อุ๊ย สวัสดีค่ะ ลืมค่ะลืม ขอโทษ สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนนะจ้าเด้อ เด็ดพริกตำแจ่ว ตำแจ่วขายจ้ะ พริกสิบโล สิเด็ดจนแล้วพุ่นล่ะค่ะ สิบโลก็สิใช้เวลาโดนเติบอยู่ เด็ดแล้วก็สิเอาไปคั่ว คั่วดีๆใส่หอมกระเทียม แล้วจั่งเอามาตำแจ่ว เด็ดพริกไปเด็ดพริกมาคือยังสีตาลายๆคือเป็นตาบ่ดี <laughs> พี่น้องเอ้ยผู้เฒ่า เห็นขวนบักพริกขวนหนึ่งอะเห็นอยู่สามขวน หยิบบ่ถูก สิรอแต่เงินคนแก่นะกะมันได้หน่อยโพดเนาะพี่น้องเนาะ ได้หน่อยโพดบ่พอ สิเลี้ยงเจ้าของได้ หกร้อยหนึ่งเนาะ เฉลี่ยแล้วก็ตกมื้อละยี่สิบบาท ยี่สิบบาทซื้อไข่ได้จักหน่วย ตามเพิ่นแต่ว่าให้ก็ดีคือกันน่ะ ให้ก็ดีอยู่ ดีกว่าบ่ได้ <laughs> ผู้เฒ่าอยากได้เงิน ผู้เฒ่าอยากได้เงินหลายจ้า <laughs> หน่วยเน่าๆก็มีได้บักพริกก็ได้ แนวซื้อเขาเนาะค่ะบ่ได้ปลูกเอง สถานการณ์อยู่ในกรุงเทพมีแต่แนวซื้อ แนวซื้อแนวหยัง มันสิกลับไปอยู่ต่างจังหวัด ก็ไปเฮ็ด คือเพิ่นบ่ได้ดอกเฮาเฒ่าแล้ว จำเป็นก็ต้องได้อยู่กรุงเทพ เพื่อว่าได้ค้าขาย ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่อั่น ปลูกนั่นปลูกนี่ขายคือเพิ่นก็คงสิเฮ็ดบ่ได้ดอก เฮาเฒ่าแล้ว แค่นี้เนาะจ้ะเนาะสวัสดีจ้า ขอให้ พี่น้องทุกคนทุกคน อายุมั่นขวัญยืนร่ำรวย ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อจ้าเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ทุกคนทุกคนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ